ตอนพิเศษ เตรียมแปลงปลูกไชเท้าริมมูล
คือจริงๆแล้วหัวไชเท้าแปลงนี้เนี่ยมันเป็นดำริของท่านสิกขามาศกล้าข้ามฝันนะคะ ที่จะให้มีหัวไชเท้าไว้ทำหัวไชโป๊นะคะก็คือไว้สำหรับทำอาหารเนี่ยเพราะว่าโดยปกติแล้ว ก็จะมีอาหาร ตัวนี้เนี่ยสำหรับให้ทานกับข้าวต้มนะคะท่านก็เลยดำริว่า อยากให้ปลูกสัก1 ตันท่านผาแก้วก็เลย มาประชุมกันนะคะมาพูดคุยกันว่าเราจะทำยังไงกันดีให้มันได้1 ตันและก็พื้นที่ตรงไหนนะคะก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เนี่ยเราก็คุยกันมาเยอะนะคะว่าตรงจุดไหนบ้างที่เหมาะสำหรับปลูกหัวไชเท้าก็เลยเลือกตรงจุดนี้เพราะว่าดินที่ปู่เถาเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้ปู่เถาด้วยนะคะเพราะปู่เถาเนี่ยเป็นคนทำพื้นที่นี้มาก่อนแล้วก็บำรุงดินตรงนี้มาพอสมควรนะคะ ก็เลยมาร์กจุดนี้แหละที่เราจะใช้ปลูกหัวไชเท้านะคะทีนี้หัวไชเท้าเนี่ย แปลงตรงนี้ก็จะเป็นความรับผิดชอบของทีมเด็กๆปวช.ปี 1นะคะ ซึ่งก็มีป้าแมวเป็นผู้รับผิดชอบนะคะโดยส่วนของตัวหนูเองเนี่ยเราจะมาช่วยเสริมในส่วนของวิชาการนะคะที่เราจะทำให้ประสบการณ์กับวิชาการมันไปด้วยกันได้ยังไงนะคะที่จะทำให้ผลผลิตมันออกมาได้ซึ่งก่อนที่เด็กๆ เขาจะ ได้ทำจนถึงตอนนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการวางแผนหนูก็ได้คุยกับป้าแมวนะคะว่าเราจะทำสอนเด็กยังไงบ้างซึ่งวิชาการมันจะต้องเข้ามาเป็นส่วนเสริมนะคะก็คุยกับป้าแมวว่าเราจะสอนเด็กไปในทิศทางไหนให้เด็กเขาสามารถที่จะกลับไปใช้หรือว่าทำเป็นแล้วก็นำกลับไปใช้ในชีวิตเขาที่บ้านได้หลังจากที่เขาจบจากนี่ไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการพูดคุยกันประมาณนี้นะคะซึ่งในส่วนของการลงแปลงเนี่ยเขาก็จะได้ตั้งแต่ขั้นตอนของการเตรียมแปลงนะคะเตรียมแปลงสำหรับพืชหัวเนี่ยต้องทำยังไงโดยปกติเนี่ยเราก็จะเห็นเนาะ แปลงกระเทียมเป็นแบบนึง แปลงหัวไชเท้าเป็นแบบนึงบำรุงปุ๋ยเป็นแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในส่วนของหัวไชเท้าเนี่ยอายุเขาจะสั้นประมาณ45วันใช่ไหมคะดังนั้นการให้ปุ๋ยเนี่ยเราจะให้ตั้งแต่เริ่มแรกแต่กระเทียมเราให้ปุ๋ยทีหลังได้เพราะว่ากระเทียมเนี่ยมันใช้ปุ๋ยในหัวพอเขากินหัวปุ๋ยที่หัวของเขานะคะเสร็จแล้วเขาถึงมากินปุ๋ยที่ดินอันนั้นเราบำรุงทีหลังได้แต่ตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราต้องใส่ปุ๋ยก่อนประมาณนี้นะคะนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างการปลูกพืชแต่ละชนิดนะคะทีนี้พอมาถึงขั้นตอนของการเตรียมเนี่ยเขาก็จะได้รู้คือ มันก็จะมีความละเอียดของการทำยังไงที่มันจะสวยคือจริงๆแล้วหนูมองว่าการทำกสิกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำแล้วได้อาหารแต่มันมีศิลปะ ลงไปตรงนั้นด้วย ก็จะสังเกตนะคะว่าแปลงแต่ละแปลงเนี่ยมันก็จะมีคือมันจะมีความสวยของมันนะคะมันจะมีเหลี่ยมมีมุมและเวลาที่เราคลุมฟาง มันก็จะงามไปอีกมันก็จะตัดกันกับสีฟ้านุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งศิลปะแล้วก็มันมีทั้งศาสตร์และศิลป์อยู่ในการทำด้วยนะคะเนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะเด็กเขาก็จะได้เรียนรู้การทำแปลงไปด้วยแปลงตัวนี้มันสามารถที่จะเป็นแปลงปลูกผักก็ได้ทำอย่างอื่นก็ได้ที่พืชในลักษณะแบบนี้อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะได้ติดตัวไปนะคะ
ตอนพิเศษ เตรียมปลูกกระเทียมหน้าลานกราบ
เชิญทำค่ะ ค่ะ การปลูกกระเทียมปีนี้ก็ที่จริงกระเทียมก็ปลูกเยอะแยะนะคะ แต่พวกเรามันปลูกน้อยไม่ได้เพราะว่าเรา ไม่กินคนเดียวค่ะปลูกแล้วเผื่อแผ่พี่น้องด้วยค่ะ ก็เลยต้องปลูกเยอะๆ ประมาณ3 งานกว่าๆนี่แหละค่ะเริ่มแรกก็การเตรียมดินก็ เราไดหญ้าไว้นะคะไดหญ้าเสร็จเราก็รถก็มาไถรถพอไถได้2 วันกลับมาตีให้เราก็เตรียมโดยการเอาปุ๋ยหมักที่เราทำเองแบบปุ๋ยคนจนนะคะที่เอาใบไม้มากองไว้จากปีกายแล้วก็โบกชีปุ๋ยงอกงามแล้วก็ มีคายข้าวค่ะผสมและหมักกันไว้แล้วพอตีดินได้เราก็เอาปุ๋ยมาหว่านอีกทีก็มีการวางแผนแบบว่า ปีนี้ปีกายนี้เราไม่ได้ใส่ไตรโคโดมาค่ะเพราะถือว่ามันก็ตายนะมันมีการเชื้อราลงแต่ปีนี้ มีทั้งจุลินจาปุจุลินทรีย์จาปวกไตรโคโดมาแล้วก็ อะไรนะ จุลินทรีย์ตัวแดงอะ อะไรอะ
ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ จุลินทรีย์ถั่วแดง
ไม่ใช่ไอ้ที่
อ๋อ จุลินทรีย์ไอสังเคราะห์
แสงอาทิตย์
สังเคราะห์แสงค่ะสังเคราะห์แสง
แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ค่ะก็จะรองพื้นยังไม่ทันแต่ว่าก็จะ พอปลูกเสร็จก็จะเริ่มพ่นเลยค่ะพ่นเริ่มใส่ค่ะปีกายนี้ได้ผลผลิตก็พอสมควรอยู่เพราะมันงามพอประมาณอยู่ค่ะแต่ปีนี้กะว่าอ้าว ถ้าไม่ได้เท่าก็ประมาณ กับเท่ากันนี่ก็ พอใจค่ะปีนี้จะรับผิดชอบในส่วนเรื่อง ปลูกกระเทียมเพราะว่า กระเทียมกับหอมนี่ ทีมซาคารีเขาทำอาหารแขกเนาะเขาก็ใช้เนี่ยเราก็เลยต้องทำให้ เผื่อแผ่พี่น้องเราด้วยเผื่อแผ่ในโรงครัวค่ะแล้วส่วนถั่วแล้วก็ปีนี้ตั้งใจปลูกถั่วมีประมาณ เอาหลักๆที่มันเข้มๆก็4 ชนิดนะคะ มีถั่วขาว ถั่วขาวหน้าดำก็อีกถั่วขาวหน้านวลค่ะ แล้วก็อีกถั่วขาวนวลที่มันเม็ดเหมือนกันแล้วก็มีถั่วดำแล้วก็มีอีกตัวที่5นี่คือตัวที่จะทดลองปลูกก็คือ ถั่วโชเล่ โอ้ลืมไปมีถั่วลันเตาด้วยค่ะประมาณ6 ตัวนะคะถ้าหากมีพื้นที่เหลือก็จะปลูกงาด้วยว่าจะปลูกข้าวหน้าฝนก็จะปลูกข้าวค่ะ หน้าแล้งก็จะปลูกถั่วปลูกงาค่ะ ปลูกข้าวถั่วงาค่ะ
ทำไมถึงจับงานประเภทปลูกพืชชนิดนี้คะ
ว่าพวกเรา เพราะว่าเรากินมังสวิรัติค่ะ ต้องกินถั่วเอาโปรตีนใช่ไหมคะโปรตีนจากถั่ว งาน้ำมันงาค่ะ กับพวกนี้มันเป็นอาหารสำหรับพวก ไม่กินเนื้อสัตว์อยู่แล้ว เป็นอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์พวกเราก็ต้องทำอย่างนี้กินค่ะ
ในเรื่องของคนฉลาดสร้างอาหารคนชั่วช้าสามานย์สร้างอาวุธที่เราได้ฟังจากหลวงปู่นะคะพอได้ฟังแล้วนี่มีแรงบันดาลใจคิดยังไงบ้างคะ
ฟังหลวงปู่พูดนะคะไม่เข้าใจวันนั้นฟังแล้วหัวใจพองเลยนะจดบันทึกไว้เลยโอ้โหนี่เราต้องทำเรื่องอาหารนี่ มันเป็นกุศลอย่างยิ่งเลยถ้าเราทำอาหารในยุคนี้นะคะ ก็จะทำตามกำลังตัวเองนี่แหละค่ะ ทำได้มากได้น้อยก็ตามกำลังตัวเองที่ทำได้ค่ะแต่ก็มีความยินดีมากนะคะที่จะทำเรื่องนี้ค่ะ ในส่วนที่หนึ่งก็คือตั้งใจจะลดละอัตตาค่ะ แล้วก็มีสติในปัจจุบันให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ เวลาที่ทำงานกสิกรรมเนี่ยผัสสะมันคืออะไรบ้างคะ
ตัวนี้ค่ะ บางทีผัสสะอยู่คนเดียวก็คิดไป คิดกระจายฟุ้งกระจายไปหลายเรื่องนะคะ ก็พยายามดึง มันคิดไปทั่วน่ะคิดไปคิดไปแบบบางทีก็ไปทางโลกีก็พยายามดึงมาทางโลกุตระนะคะบางทีเราดึงอยู่มากๆไปก็ฟุ้งซ่านอะไรประมาณนี้ค่ะ มันยังปรับเข้าปรับออกมันยังไม่ลงตัว
ค่ะ แล้วถ้ามีคนมาช่วยงานเราล่ะคะมันจะเป็นภาษาในแบบไหนคะ
ผัสสะในเพื่อนร่วมงาน แต่ก่อนนี้ก็จะซีเรียสเรื่องทำไมทำไม่เป็นอย่างไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้ค่ะแต่เดี๋ยวนี้มันก็รู้สึกว่าวางได้เอา เขามีกำลังทำได้ขนาดนั้นก็คือเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าเราไปยึดนี่คือเราทุกข์แล้ว
ค่ะ
ก็พยายามทำตรงนี้ค่ะ
แล้วโดยที่มีชาวชุมชนลูกหลานมาช่วยนี่ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะวางกฎเกณฑ์หน่อยเพราะว่า เอาเชือกขึงแล้วก็ให้เขาปลูกในช่องเชือกเพราะว่า ไปเห็นแปลงของศรีขมาท่านปลูกใช่ไหมคะ แล้วใครมาก็จะลงใครมาลงมาถึงก็ลงแปลงไหนก็ช่าง ก็มันก็เลยมั่วทีนี้พอมั่วแล้วมันทำไปไม่ถึงกันแล้วพอปลูกยังไม่เสร็จเอาฟางมาคลุมพอรดน้ำไปนู่นมันว่างอยู่นู่นมันไม่ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องไปตามซ่อมแบบนั้นก็เลยบอกอยากให้ทำเป็นแปลงไป มาชุดหนึ่งอยู่หัวแถวชุดหนึ่งอยู่กลางแถวอยู่กลางแปลงอยู่หัวท้ายแล้วตรงกลางก็ปลูกให้มาจบประจวบกันค่ะมันจะได้เป็นเสกเป็นแปลงจะได้
ให้เสร็จเป็นแปลง
มันไม่มั่วมากไปแล้วมันจะได้ไม่มาตามซ่อม
ๆอ๋อ
<laughs> อันนี้ก็เลยยึดไว้ก่อนค่ะยึด ก็เห็นว่าตัวเองก็ยึดเดี๋ยวมันถ้าจะตามซ่อมมันก็เฮ้ยมันจะงานเยอะอะไรประมาณนั้นค่ะ
ก็ถือว่าเราจะต้องวางแผนให้ดี
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ถูกใจพี่น้องมา <laughs> อยากให้กำลังใจว่าการมาทำอยู่ทำกินนี่ มันเป็นหลักของชีวิตจริงๆเลยมันไม่มัน คือว่ามันสมบูรณ์ที่สุดค่ะมาทำอยู่ทำกินให้กำลังใจการอยู่ในปัจจุบันนะคะมันไม่ฟุ้งซ่านนี่รู้สึกว่าจะเห็นตัวเองนะคะ <laughs> มันจะสงบดีค่ะมันจะสงบแล้วก็ การออกกำลังกายการทำงานในกลางแจ้งอย่าไปกลัวเลยค่ะ มันฆ่าโควิดได้ค่ะ <laughs> ให้กำลังใจคนที่ไม่อยากออกแดดนะคะ ให้ออกมาออกแดดจะได้แข็งแรงด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนพิเศษ ปลูกต้นแมงลัก ผักอีตู สวนเพอร์มาคัลเจอร์
โศลกธรรมใหม่ของชาวอโศกที่ได้รับหลังจบงานมหาปวารณาครั้งที่ 39 สำหรับปีพุทธศักราช 2565 คือ คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานย์สร้างอาวุธ
สโลกธรรมสำหรับปีนี้ คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ นี่นะ
หลักการทำอาหารในชุมชนคือ กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน แต่มีผักสำคัญบางอย่างที่พวกเรายังขาดอยู่ พืชผักมากมาย อะไรกันนะ ที่บ้านราชยังขาดอยู่ คำตอบของเราก็คือ ผักอีตู หรือผักใบแมงลัก การสร้างอาหารที่พวกเรายังขาดอยู่โดยไม่ต้องพึ่งตลาด ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วค่ะ
พวกเราก็จะมาปลูก
ปลูกแมงลัก
ปลูกผักอีตู่
ใบแมงลักนะคะ หรือว่าอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นผักอีตูนะคะ
ทำสวนเพอมาช่วยไม่เปลี่ยน
เช้าวันที่ 28 ธันวาคม 2564 กิจกรรมงานเพื่อฟ้าดินเริ่มต้นขึ้น ด้วยการโฮมแฮงไปช่วยกันปลูกผักลุงตู่หรือผักใบแมงลัก โดยมีสมาชิกกลุ่มสีม่วงคุ้มตะวันออก ได้มาช่วยกันโฮมแฮงที่สวนเพอร์มาคัลเจอร์ค่ะ
ค่ะพอมาถึงของแม่เปลี่ยนนี้นะคะเนื่องจากว่าชุมชนเราเป็นชุมชนใหญ่และอาหารเราผักบางอย่างเราปลูกไม่ทันไม่พอกิน
แล้วก็จึงมาช่วยกันปลูกแมงลักเพราะว่าตอนนี้แมงลักในหมู่บ้านเรามันขาดแคลนไม่พอจะกิน ก็เลยกันร่วมกันสร้างอาหาร
แม้ชุมชนราชธานีอโศกอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนใหญ่ มีพื้นที่ปลูกพืชผักมากมาย ย่อมมีข้อบกพร่องในทุกกระบวนการผลิต หรือแม้กระทั่งการเก็บเกี่ยวที่ทำให้เสียหายจนต้องมาปลูกใหม่กันค่ะ ข้อบกพร่อง ข้อผิดพลาด เป็นบทเรียนสำคัญที่นำมาสู่การพัฒนาของกระบวนการสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหาร หรือแม้กระทั่ง อาหารทางจิตวิญญาณ ที่พวกเราต้องมาเรียนรู้ มาฝึกการให้ การเสียสละ การแบ่งปัน
คือคนฉลาดสร้างอาหารของพ่อครูท่านหมายถึงคนที่มีปัญญารู้ว่าสิ่งไหนที่ควรสร้าง ซึ่งของเรานี้ก็แน่นอนเพราะเป็นชุมชนที่เราพึ่งตัวเองเราปลูกอยู่ปลูกกินเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการวางแผนว่าอนาคตเราต้องทำอะไรบ้างต้องปลูกอะไรบ้างที่จะทำให้ชุมชนของเราพึ่งตนเองได้อย่างตอนนี้ขยายแผ่กว้างออกไป
จากทีมบ้านดาดเรานะคะจากที่ปรึกษาท่านสมณะท่านสิกขมาศก็ให้พวกเรานี่ทำกินให้มากแต่ก่อนเนี่ยอย่างกระท่อมปันสุขหรือกระท่อมแบ่งปันเราเนี่ยเราจะเก็บให้พี่น้องเรานะคะเรามีอะไรเราก็จะเก็บเราก็จะไปวางแต่มาปีนี้พ่อครูให้นโยบายมาเราก็ทำถนนนะคะถนนส้มตำนะคะ
ถนนส้มตำซึ่งตอนนี้ก็กำลังดูแลกำลังสร้างเป็นรูปเป็นสีสันเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เนี่ยครับก็คือทุกคนก็มีส่วนช่วยกัน
ปลูกทุกอย่างที่ชาวบ้านชอบกินแล้วก็กินทุกอย่างที่เราปลูกเนี่ยค่ะ
สร้างสรรค์ก็คือสร้างอาหารให้แก่โลกให้แก่ชุมชนของเรา
ตอนนี้เห็นชัดเลยว่า คนที่ ชั่วช้าสามานเนาะสร้างอาวุธจริงๆสร้างอาวุธแล้วก็ไปยุแยงตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้มานะแต่ว่าคนดีๆเนี่ย ถึงไม่ดีขั้นโลกุตระแต่เขาก็ร่วมกันมาสร้างอาหารคนเห็นความสำคัญของอาหารมากขึ้น
พูดถึงโสลกปีนี้มันก็เหมาะสมกับคนที่ทำเกษตร ก็คือว่า อาหารนี่มันก็ ทุกคนไม่ว่าคนจนหรือคนรวยหรือคนที่มีฐานะแค่ไหนก็ต้องกินอาหาร ก็ว่ามันเหมาะสมกับคนที่เอาภาระเรื่องทำให้คนกินอยู่แล้วก็คือการทำพืชผักหรือทำ แบบพวกข้าว ทุกอย่างคนจะต้องพึ่ง พวกนี้มาตลอดชีวิต ทำให้เกษตรพัฒนาขึ้น แบบว่าเห็น คนที่ไม่เคยลงเกษตรก็ มาลงด้วยกันช่วยเหลือกัน
ประจวบเหมาะกับโควิดมาเนาะทำให้บีบให้คนเนี่ยต้องมาร่วมกันสร้างอาหารมากขึ้นเพราะว่า1ไปไหนก็ไม่ได้2ตลาดก็ไปไม่ได้ ไปขอคนนั้นคนนี้อะไรมีเงินคุณมีเงินแต่คุณก็ไม่สามารถสร้างอาหารได้ซื้ออาหารได้เพราะว่าออกไปที่ไหนมันก็ลำบากยากเย็นนะ การเปลี่ยนแปลงของโลกมันก็บีบบังคับให้คนที่จะต้องพึ่งตัวเองมากขึ้นและก็มองเห็นข้อดีของยุคปัจจุบันนี้นะ
พ่อให้สโลกสร้างกระแสจูงใจ ไม่ว่า ในชาวอโศกเองหรือคนข้างนอก มันมีแรงจูงใจที่จะให้คนพัฒนาพึ่งอาหารเป็นหลัก อันนี้คือสโลกที่ดีที่สุดค่ะ
อ๋อ Happy New You ครับ ก็ มันไม่มีอะไรที่จะดีกว่าการ ลดความเห็นแก่ตัวนั่นแหละก็คือลดกิเลสของตัวเองตามสักยะของแต่ละคนอย่างของอาพุนไทยเนี่ยก็จะมีสักยะที่ ก็ยังมองว่ายังเห็นแก่ตัวอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับพอเราได้อยู่กับตัวเองแล้วก็จะเห็นว่าหลายเรื่องนี้เรายังหวงตัวเองยังรักตัวเองมากอยู่อย่างตอนเนี้ยตัวเองก็สุขภาพไม่ค่อยดี ก็กำลังดูแลตัวเองอยู่แต่ว่าเราก็หลายครั้งเราก็รู้สึกว่าบางทีเราก็ดูแลแต่ตัวเองมากเกินไปเราต้องเสียสละเพิ่มมากขึ้นเหมือนกับมันรักตัวเองมากเกินไปอ่ะมันหวงตัวเองมันแต่เราก็มองว่าหมู่ทุกคนก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะ
ปีใหม่เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเองตลอดแหละเพียงแต่ว่ามากน้อยแล้วก็ขึ้นกับอินทรีย์พละเราเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นในการอยู่ในระบบสาธารณโภคีตั้งแต่เรามาเมื่อ10 ปีที่แล้วกับณปัจจุบันนี้ผาสุกมากขึ้นแล้วก็รวมหมู่รวมกลุ่มกับเพื่อนเนี่ย ง่ายขึ้นยิ่งอยู่ยิ่งผาสุกในระบบสาธารณโภคีเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราอยู่บ้านเราก็อยู่แต่วัตถุเนาะอยู่กับต้นไม้ทำอะไรก็ของอยู่ ในอาณาจักรของตัวเองไงพอมารวมหมู่รวมกลุ่มตอนแรกก็อึดอัดเหมือนกันแหละรู้สึกว่าโอ๊ย ทำอันนี้ก็ต้องปรึกษาทำอันนั้นก็ต้องว่าอันนั้นอันนี้ก็ต้องมาแบบมันเหมือนมาโดนขัดเกลากันนะ
และเราก็พัฒนาตัวเราในการทำงานเราก็ระวังศีลของเราอย่างข้อหนึ่งเนี่ยบางทีเราทำมันก็จะมีอุบัติเหตุเนี่ยเราโดนมดโดนไส้เดือนโดนกิ้งกือตัวเล็กๆบ้างเนี่ยค่ะเราก็ระวังเอา
ถ้าพูดถึง จะเข้าปีใหม่แล้วที่เราปฏิบัติธรรมตลอดมาชีวิตของเรา ก็คือว่าปีใหม่ปีนี้ เราจะเอาจุดไหนที่ว่าจุดเด่นหรือจุดด้อยของเรา ที่เราจะเริ่มต้นให้มันลงตัวองค์ประกอบ ของเราเอง เราก็รู้ว่าเรา ไม่ใช่ กำลังเหมือนเดิมอายุเราก็เพิ่มขึ้นเราจะไม่แบบสายลุยเหมือนเมื่อก่อนแบบว่า มาเรียนรู้ตรงรู้พักรู้เพียร ตรงไหนมันเหมาะสมร่างกับ จิตใจมันจะไปด้วยกันเราก็ มาให้เอาจุดนี้เป็นองค์ประกอบชีวิตของเราตอนนี้ค่ะ
จากปัญหาเปลี่ยนเป็นปัญญา ที่ต้องเรียนรู้ร่วมกัน ในระบบสาธารณโภคี